เห็ดผึ้งแดงครับ อืม แดงค้ามครับเนี่ยดอกงามๆเลย สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกันกับลูกจ้างอิสระครับอยู่ป่าเห็ดครับเมื่อนี้อยู่โคกเห็ดโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เห็ดดอกแรกเป็นเห็ดละโงกบานบานครับบานงะงะงามงามอยู่ มื้อนี้เข้ามาก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เห็ดผึ้งแดงอีกครับ ไม่ทับอยู่ขึ้นบ่ได้ครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ โอ้พี่น้องเบิ่งกองไฟผู้ใดดังกองบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นดูเพิ่นหมานบ่ ผู้ใด โอ้มาแต่บ้านใดน้อครับ
ลูกพี่
เอ้า โอ้บ่พอไทยเดียวกันแล้วเนี่ย โอ้ยว่าเป็นบ้านใดไหม
บ่บ่บ่คือบ่คือ
เป็นไดเฮ็ดอ่ะ
เดี๋ยวมึงเปียงในตานั่น
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่ง
หนาวก็ขึ้นมาไกลโพด
โอ้ยว่าเป็นผู้ใดมาก่อนเฮาเบิ่งของเฮาก่อนของเฮาเบิ่งของลูกพี่ดูครับ คือบ่ โอ้
หนาวไหมอยู่เฮียน
โอ้ยอยู่เฮียนนอนบ่ได้หนาวมาดังไฟอยู่โคกเบิ่งของเจ้
รอรอแจ้งซะนี่
โอ้ของเจ้ก็มันแล้ว มันตีห้าแล้วมันตีแจ้งแล้ว
เออก็ยังว่าให้มันแจ้งดีๆเห็นเห็ดแล้วก็ยังยางต่อ
โอ้ ไป ผิงไฟก็ลูกพี่ก่อนครับบัดนี้เฮาโอ้ว่าเป็นผู้ใดมาตัดหน้ากันไหมโอ้
แต่ก็ตัด
ตัดหน้าก็เป็นหยังก็ตัดหน้าเบิ่งเปียงเห็นบ่บ่ตัวคนตา
เออ เออตัดหน้าจ่อๆเลยดังไฟทนๆอยู่นะไปครับเดี๋ยวแจ้งหูแจ้งตาแจ้งว่ากันไหม เพิงแดงครับ ครับเขาก็แยกจากกันเมื่อกี้ครับตอนแจ้งๆนี่ละเพิ่งแยกกับลูกพี่ อรุณสวัสดิ์ครับผมกลับมาพบพ้อกันตอนเช้าครับ มื้อนี้เฮาก็มาหมายเขาบังเฮยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ หมายเก่าหมายเดิมของเฮาล่ะครับมื้อนี้เฮามากับตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาเบิ่งผลงาน รอบหาขึ้นมาแต่เช้าแต่ดึกเนาะครับเนาะนี่แหละครับ ครับ ได้เห็ดเป็นเห็ดผึ้งแดงแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งไข่ครับ ได้เห็ดละโงกมาตุ่มหนึ่งบานหนึ่งครับนี่ละความหมานของเขาสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเห็ดมื้อนี้ค่อนข้างที่จะห่างเนาะเขาเว้นไว้มื้อนึงเพราะว่ามื้อนั้นเขามาฟุกเขาก็เลยได้แต่มื้อนี้จักสิฟุกบ่ฟุกหรอกครับจังใดก็ลุ้นไปน้ำกันครับหลังจากที่เขาแยกกันกับลูกพี่ลูกพี่ก็อวยกลับไปทางนั้นเขาก็สิพาพี่น้องเขาลุยเข้าไปในดงเบิ่งเนาะครับเนาะไปเบิ่งหม่องเก่าที่เขาเคยเอามื้อนั้นล่ะครับว่ามันสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี้ ลุ้นไปน้ำกันเลยครับ ยางมาโดนเติบแล้วครับมึงมาพ่อเห็ด ชุดแรกรอบเศร้าของเขาครับ เป็นเห็ดผึ้งแดง นี่เห็ดผึ้งแดงค้ามครับเนี่ย หรือว่าแดงขาเน่าล่ะ เห็ดก็ออกอยู่หกคักครับ แก่แน่แต่ว่ายังเอาได้อยู่ครับ พามาเบิงฮอยหมูป่ามาเล่นครับเนี่ยฮอยมานอนอยู่เนี่ยโอ้ ว้าเปลี่ยนหมดครับเนี่ย คุณนะ จ้ะฮอยมานอนเล่นเป็นพงเป็นหยังอยู่จ้ะ โอ้ว่ะว่ะยาวไปจ้ะ <laughs> มันมองออกลูกเลยเนี่ย มองหมูป่าออกลูกตัวครับเนี่ยโอ้แมน เนี่ยฮอยตัวน้อยๆก็มีเบิ่ง เบิ่งฮอย เออหอยทอสองนิ้วเนี่ยทอนี่ครับเบิ่งหอยน้อยๆเนี่ยเนี่ยหอยน้อยๆเนี่ย เออ หอยหมูปลามาเล่นมาอย่างอยู่เนี่ยครับพาลูกน้อยมาเล่น เชียร์ มุนเมิดทางใต้ครับ <laughs> หลังจากที่เห็นหอยครับเขาตามมามาพ้อหังครับเนี่ย หังหมูป่า นี่ทางออก โอ้ เนี่ยครับทางเขาทางออก ตัวเขาน่าจะบ่อยู่แล้วล่ะครับ น่าจะไป มองเขาเห็นเมื่อกี้นะ นะครับหังหมูป่า อยู่บ่ แลนคนโลดออกมานี่ซะล่ะ <laughs> ครับ น่าจะบ่อยู่แล้วล่ะครับเนี่ยลูกเขาน่าจะตัวใหญ่แล้วเนาะ โอ้ครับเบิ่ง เพิ่งเคยเห็นนี่ละ หังหมูป่า <laughs> ครับโอ้เนี่ยครับ หังหมูป่า ถือว่า โชคดีเขาได้มาเห็นเนาะครับเนาะนี่ละเลยถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ เบิ่งคักๆหังหมูป่า หาเบิ่งยากอยู่เด้อครับเนี่ย โดนๆจังสิมาเห็นเทื่อนึงเนาะถ้าบ่ โชคดีอีหลี ทางเข้าทางออกอยู่หม้องนี้ นี่ครับทางเข้าทางออก หูสวออยู่นี่ อืมครับเนี่ยเฮ็ดดีเนาะ <laughs> ครับ เราก็พาลูกไปเล่นอยู่หันหม้องเขาเห็นเมื่อกี้นะครับเนี่ยหม้องนะ อืมเหี่ยวไปเลยครับ อืมเหี่ยวไปเลย เห็ดผึ้งขาลายครับ อืมออกเป็นเงาเลย เห็ดผึ้งไตไก่ครับ นี่เห็ดผึ้งขาลาย บ่ใหญ่ล่ะครับ หน้าแตกแล้ว ต้องเอาแล้ว เห็ดผึ้งแดงครับ อืม ดอกเหี่ยวจนแห้งแล้ว นี่เอาบ่ได้ครับ อืม จังสิพอเอาได้อยู่ อู้จ้ะ นี่แกงกินหวานดีเด้อครับเห็ดบ่ถึกฝน อืมเหนียวขนาด เห็ดผึ้งแดงครับ อืม แดงค้ามครับเนี่ย ดอกงามๆเลย แดงหินครับ อันนี้เห็ดเผิงแดงหิน นี่เป็นเชื้อราครับ เอาบ่ได้ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเขาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ มื้อนี้เขาได้ก็เป็นเห็ดเผิงแดงเนาะ เห็ดเผิงแดงหิน เห็ดเผิงแดงหิน แล้วก็เห็ดเผิงแดงทหาร แล้วก็มาได้จุดสุดท้ายเนี่ยเป็นเห็ดเผิงค้ามครับนะเห็ดเผิงค้าม ดอกใหญ่ๆงามๆอยู่ครับนี่ดอกงามๆเลย ส่วนเห็ดเผิงทหารนั่นก็มีดอกงามแน่ดอกแก่แน่เนาะครับเนาะ มีดอกแก่ดอกตูมแน่ล่ะครับเนี่ย เห็ดมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเห็ดแห้งๆเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกอากาศก็เย็นจ้อยๆแล้วครับบ้านลูกจ้าง บ้านพี่น้องเป็นจังไดก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่นะครับ เห็ดก็เลยเป็นยุบๆเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันอากาศมันเปลี่ยนนะครับ มันเป็นหน้าหนาวแล้ว เมื่อกี้วังสองสามมื้อที่แล้วก็ยังเอาอยู่เห็ดก็ยังออก โคกก็ยังซุ่มอยู่ พอดีมาล้มอยู่มือสองมือนี่โคกแห้งกินเลยครับ เห็ดก็หน้าแตกเบิดล่ะครับ เรื่องเห็ดหน้าแตกๆ แต่ว่าหน้าแตกๆนี่แกงนี่หวานจ้อยๆได้ครับนี่แกงหวานดีครับเห็ดย้ำนี่เนาะ เพราะว่าบ่มีอมน้ำครับ นี่ล่ะความหมานของเฮามื้อนี้ก็คงจะเป็นเห็ดเผิงล่ะครับ เป็นเห็ดเผิงแดง เห็ดเผิงทหาร เห็ดเผิงค้ามนี่ครับ ส่วนเห็ดเผิงไข่น่ะก็ได้มานิดๆน้อยๆ เห็ดเผิงนกยุงก็ได้มานิดๆน้อยๆ ส่วนเห็ดอันอื่นนั่นบ่มีเลยนะครับ เห็ดก้อนี่เงียบหายไปเลย ได้เห็ดละโงกมาบานนึงละมั้ง แต่ช่วงดอกที่แรกคุณครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเขาซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ครับผมตอนนี้เขามาจอดรถเอ้ยมาเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นมาเก็บเห็ดเพิ่นโทรไปหาเขาว่ามาจากภูเขียว <laughs> บ่ได้เห็ดครับเขาก็ได้มานิดๆหน่อยๆคือกันล่ะครับเนี่ยเขาก็ได้มาบ่หลายคือกันเนาะเขาก็เลยสิเอามาไว้รถให้เพิ่นครับนี่มื้อนี้มีรถจอดอยู่ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้นี่ละครับมาแต่ภูเขียวเด้อนะเขาก็สิอันนี้ล่ะครับก็สิเอาวางไว้ท้ายรถให้เพิ่นเลย เพราะว่าเพิ่นมาแต่ทางไกลเนาะเพิ่นว่าบ่ได้เห็ดครับเขาก็สิวางวางไว้เห็ดเขาก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บแล้วจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันครับโอ้เห็ดนี่เห็ดเผิงแดงค้ามครับ ดอกงามๆอยู่ครับได้จุดสุดท้ายงามอยู่ เห็นดอกแข็งหลายครับ เทไว้ก็ได้นี่แหละครับ ก็พอได้แกงอยู่ดอกครับ เพิ่นก็มากันสามคนเนาะนี่แหละครับเห็ดเฮามื้อนี้ ก็จะเอาให้เพิ่นไปแกงละครับ ครับเนาะเพิ่นมาทางไกลเฮาอยู่ทางใกล้ก็พอได้เก็บได้เล็มพอได้กินอยู่ดอก ครับนี่ละ เอาไว้ให้เพิ่นเฮาก็สิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ครับแกงแซ่บๆเด้อครับ <laughs> ไปครับเฮากลับบ้านเฮาแล้วครับบัดนี้